สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่อยู่กับเราช่องพังน้ำมนต์นะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศยามเย็นในยามฝนตกนะคะ วันนี้น้องน้ำมนต์ก็ได้มาเดินออกกำลังกายกับแม่น้ำหวานนะคะ โดยที่ไม่มีคนคุมนะคะ มีพ่อควานคุมข้างบนคนเดียวนะคะ วันนี้ วันนี้เราจะพานำพาแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ไปเดินชมบรรยากาศบ้านทาราชเช่นเคยนะคะ แล้วก็จะพาแม่แม่ไปดูทุ่งนานะคะ ที่โดนน้ำท่วมมาแล้วนะคะ ที่หัวฝายนะคะ น้ำก็เริ่มมาแล้วนะคะ ดูสาวน้ำมนต์เอ้ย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 ผู้ที่ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเลยสาวข่อยอะไรลูกแน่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 โอ้อันนี้เริ่มนิ่งแล้วนะคะน้ำมนต์ลัดซ้ายลัดขวา ลัดซ้ายลัดขวา เราจะเดินไปหัวฝายกันนะคะ จะพาเด็กอ้วนเดินไปหัวฝายกันเอ้ยเอ้ยเราจะแวะก่อนนะคะแน่แน่เราจะแวะบ้านพังน้องส้มนะคะโอ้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 เธอโอ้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 หมาอันนี้เราก็พาน้องมนต์นะคะ มาแวะบ้านพังน้องส้มแป๊บหนึ่งเราก็จะเดินทางต่อไปเราจะเดินทางต่อนะคะ เผื่อไปเจอพี่ๆข้างหน้านะคะ มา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 พัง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 ของเขาพังพังไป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 อยู่นิ่งไม่ได้ดอกไปเลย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 น้ำมนต์น้ำมนต์จะกลับบ้านแล้วน้องน้ำชาถามว่าน้ำมนต์จะไปไหน ไปไปไปเห็นเห็นวัวข้างหน้านะคะแม่แม่แต่คงไม่กลัวนะคะ ผ่านผ่าน ผ่านน้ำมนต์บอกผ่านผ่าน ผ่านเลยค่ะแน่แน่ไปแล้วค่ะไปเราจะพาน้องน้ำมนต์นะคะ ไปเจอฝูงวัวข้างหน้านะคะ นะคะ
ผมจะพาไปเลยว่ามีคนเบิ่งข้างล่างเลย
เป
โดนสะพาน
อ๋อ
พอเสียบแนวเนาะนี่มาปลูกเขามาปลูกหญ้าใส่เขาหนึ่ง
อย่าไป
นี่เดี๋ยวนี้ไป
หลบหลบให้น้องวัวก่อนนะคะหลบให้พี่วัวก่อนน้ำมนต์บอก หลบให้พี่วัวก่อน แน่แน่โอ้หลุมอะไรน่ะ อุ้ยเล่นอะไรนะลูกเอาเอา
ลุงเขามาปลูกป่าเนี่ย
เอาเอา ดีใจอู้ โอ้ เล่นแบบสบายใจเลย นี่แหละค่ะสาเหตุที่ยังไม่ปล่อยนะคะยังไม่ปล่อยออกจากคอแม่นะคะพ่วงยังไม่ปล่อยพ่วงนะคะดูสภาพน้ำมนต์ หมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์เลยเบิ่งค่ะอารมณ์ดีแห้งค่ะ ได้ออกมาข้างนอกโอ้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  หลุมมียังน่ะ ขึ้นได้ไหมน่ะ
เขาคนที่ปลูกต้นไม้เลย
ขึ้นได้ไหมน่ะ อ่า
ใส่บัตรสัมภาระมันมันตักทุกของ
อืม จะกลัวไหมเนาะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ จะมีเสียงขู่เกิดขึ้นไหมเนาะ แน่เล่นใส่เลยทีนี้ เล่นอารมณ์ดีเลยค่ะ อารมณ์ดีมาก อารมณ์ดีมากๆเลยค่ะ แน่
ก็เลยบอกไป
แน่แน่ โอ้โห วัวหลายแห้งอีหลีเด้อค่ะเด้อ มาดนายห้อยเลยค่ะ เป็นนายห้อยเลยค่ะ
เยี่ยมมาก
เขาขุดหลุมจะทำอะไรพ่อควาน
เฮ้ยปลูกหญ้า
น้ำมนต์มากดหลุมเขาเบิดแล้ว
น่าปลูกหญ้าอยู่อยู่นี่
แน่แน่แน่
นี่รถไฟนี่ไปเขานี่
อ๋อตรงนี้เขาจะทำที่ปลูกหญ้านะคะ แม่แม่ ไปลูกไป นะคะ นี่เป็นโครงการนะคะเฉลิมพระเกียรตินะคะ
นั้นน้ำมนต์จะมาร่วมด้วย
น้ำมนต์จะมาร่วมนะคะ โอ้ย หลุมเขาเฮ็ดไว้นอนอนอแน่ แน่ เอาเอา มากดหลุม มากดหลุมให้รอเลยนะคะน้ำมนต์ มีความสุขมากได้ออกมาข้างนอกค่ะ ถึงสถานที่จะแฉะจะ จื้นขนาดไหน น้ำมนต์ก็ไม่ใช่อุปสรรคเอ้ย ถือของแม่ อันนี้ น้องวัวจะกลัวน้ำมนต์หรือน้ำมนต์จะกลัวน้องวัวนะคะ
ไม่อยาก
<laughs> ไม่มีกลัวค่ะแม่แม่ โอ้โอ้โอ้ ระหว่างเรามาออกกำลังกายนะคะ เราก็เจอสามสาวดาวซิ่งนะคะ เจ๊คำหมื่นกับ แม่สีนวลแล้วก็พี่บัวตองนะคะ พี่บัวตองจะกลัวน้องไหม พี่บัวตองมาทักทายน้องหน่อยเร็ว เออชอบช้างเด็กไหม เดินใส่น้ำมนต์เลย โอ้ รักช้างเด็กอยู่นะคะนี่ โอ้ดมดมดมลงกิน โอ้พี่บัวตองรักเด็กนะคะแม่แม่ พี่บัวตองรักเด็กนะคะอนาคต มีทายาทแน่นอนเลย รักเด็กขนาดนี้ โอ้ ดูดูเจ๊ ไปค่ะไปละ โอ้บัวตองหันมานะคะจะหันมาเล่นกับน้อง ชอบช้างเด็กนะคะ อุ้ยเจ๊เขาหมื่นแม่ เจ๊ โอ้ยเจ๊คำหมื่นนะคะ อ้วนมาก ไปแล้วนะคะระหว่างนี้เราก็มาเจอ ป้าป้าพี่ๆนาๆนะคะนะน้ำมนต์ก็จะเดินตามเขาละ แน่เดินตามเขาเลยนะคะ น้ำมนต์จะวิ่งตามไม่ได้นะ แล้วนะคะ ตอนนี้ เจ๊คำหมื่น เจ๊สีนวลพี่บัวตองเอาเอา เจ๊ เจ๊จะมาหาน้ำมนต์อย่างเดียวเลย เจ๊เจ๊ เอาเอา บัวตองคือถอยหลังนะเอา ไปค่ะเราไปดูทางเข้าบ้านน้องน้ำมนต์กันนะคะ อู้อยากเข้าบ้านแห้งแล้ว นี่ก็ เป็นทางเข้าบ้านเรานะคะแม่แม่ นี่ค่ะ ทางเข้าบ้านเราก็จะ แฉะแฉะจืนจืนแน่เด้อค่ะ ว่าวันนี้ว่าจะพาน้องน้ำมนต์ไปเล่นน้ำนะคะพ่อควันไหลว่าต้องมีคนคุมข้างล่างอีกหนึ่งคนก่อน ไปแล้ว ไปแล้วนะคะแม่แม่ไปแล้ว ทางเข้าบ้านเรานะคะ ก็จะประมาณนี้ อุ้ยแม่ควานเดินมาท่านน้ำมนต์ค่ะ ไปค่ะตามกันไปดูกันเลยอุ้ยลุยน้ำแล้วแม่แม่ ลูกสาวแม่แม่ลุยน้ำแล้วไปแล้วไปแล้ว แน่ ไปเลยอ้าว น้ำมนต์ไปเข้าบ้านลูกแน่แน่น้ำน้ำลูกน้ำ น้ำนะลูก ไถเป็นไงบ้างอ้วน ไปเที่ยวมาเป็นไงลูก เมื่อยบอ เหนื่อยไหมลูกที่ได้วิ่งเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมน้ำมนต์โอ๊ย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  หิวกล้วยชิมกล้วยก่อนค่ะ หิวค่ะแม่แม่ เติมพลัง แม่ขอกล้วยกับพ่อก่อนนะคะ จ้าก่อนจ้าก่อนเก่งมากจ้าก่อนสวัสดีค่ะ จุ๊บก่อนจุ๊บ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 ยังไงจุ๊บจุ๊บ หิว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  หิวแห้งหิวแห้งหิวแห้ง เดินเหนื่อยแม่เดินเหนื่อย
เกี่ยวกับการแล้วลูกมัน
เดี๋ยวไปซื้อเอา เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ต้องขอกราบขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจช่องพังน้ำมนต์เสมอมานะคะขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับแม่น้ำหวานและน้องน้ำมนต์น้ำหวาน <laughs> เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะฝากทุกๆท่านกดติดตามช่องพังน้ำมนต์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่แหละ